เราทุกคนรู้กันดีนะครับว่าปัญญาประดิษฐ์หรือ AI เนี่ยมีพลังที่จะเปลี่ยนโลกธุรกิจไปเลย แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ SMEs จำนวนมากถึงยังดูลังเลลังเล ที่จะนำเทคโนโลยีนี้มาใช้ วันนี้เรามาไขปริศนานี้ไปพร้อม ๆ กันดีกว่าครับว่า อะไรกันแน่คือตัวแปรที่ทำให้ SME อีกกล้าที่จะเปิดรับเทคโนโลยี AI
ใช่ครับ นี่แหละคือคำถามใหญ่เลย ในขณะที่ AI เป็นข่าวให้เราฮือฮากันได้แทบทุกวัน แต่การนำไปใช้จริง ๆ ในกลุ่มธุรกิจที่เป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจกลับดูจะช้ากว่าที่คิดไว้เยอะเลย เอ๊ะ แล้วทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นล่ะครับ
ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ตัวเลขนี้คือสัดส่วน จี ดี พี ที่มาจาก SME ในประเทศซาอุดิอาระเบียเลยนะครับ ซึ่งเป็นที่มาของงานวิจัยที่เราจะมาดูกันในวันนี้ จะเห็นได้เลยว่านี่ไม่ใช่เรื่องเล็ก ๆ เลยนะ การที่ SME จะปรับตัวเข้ากับเทคโนโลยีได้หรือไม่เนี่ย มีผลกระทบกับเศรษฐกิจของทั้งประเทศได้เลย โชคดีครับที่มีงานวิจัยชิ้นใหม่จากมหาวิทยาลัย King Abdulaziz เขาไปเจาะลึกปัจจัยต่างๆ ในกลุ่ม SMEs ของซาอุดิอาระเบีย เพื่อหาคำตอบว่าอะไรกันแน่ที่เป็นตัวแปรสำคัญที่มีผลต่อการตัดสินใจว่าจะใช้ AI หรือไม่
เอาละครับ นี่คือสิ่งที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ เราจะเริ่มจากคำถามตั้งต้น ไปสู่กรอบการวิเคราะห์ แล้วก็จะไปเจาะลึก สาม ปัจจัยหลักๆ เลยครับ คือเทคโนโลยี องค์กร และสภาพแวดล้อม ก่อนจะไปปิดท้ายกันที่ผลลัพธ์ว่ามันคุ้มค่าแค่ไหน
โอเคครับ มาเริ่มกันเลย เรื่องแบบนี้มันค่อนข้างซับซ้อนนะครับ จะมองแค่มิติเดียวไม่ได้เลย เราเลยต้องมีกรอบการวิเคราะห์ที่แข็งแรงหน่อย เพื่อจะมาช่วยแกะรอยปริศนานี้กัน
ซึ่งในงานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยเขาใช้โมเดลที่คลาสสิกมากครับ เรียกว่า TOE Framework เจ้าโมเดลนี้เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เรามองปัญหาเรื่องการยอมรับนวัตกรรมได้รอบด้านมากขึ้น ผ่าน สาม มุมมองหลักๆ T ก็คือเทคโนโลยีหรือตัวเทคโนโลยี O คือ Organization หรือปัจจัยภายในองค์กร และ E คือ Environment หรือสภาพแวดล้อมภายนอกครับ
เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกันทีละตัวเลยครับ เพื่อดูว่าแต่ละส่วนเนี่ยมันมีผลต่อการตัดสินใจยังไงบ้าง เริ่มจากตัว T เทคโนโลยีก่อนเลยเป็นไงครับ
เอาละครับมาถึงเรื่องเทคโนโลยีกันแล้ว และจะบอกว่าตรงเนี้ยแหละครับที่ผลที่ออกมาเนี่ยอาจจะไม่ใช่แบบที่เราหลาย ๆ คนคิดกันไว้ก็ได้นะ ปกติเวลาเรานึกถึงอุปสรรคที่ทำให้ SME ไม่กล้าใช้เทคโนโลยีใหม่ ๆ ส่วนใหญ่จะนึกถึงอะไรกันครับ ก็คงไม่พ้นเรื่องต้นทุนที่มันดูแพงเกินไป กับอีกอย่างคือมันยุ่งยากซับซ้อนเกินกว่าจะทำความเข้าใจใช่ไหมครับ นี่เป็นภาพจำของหลาย ๆ คนเลย
แต่คำถามก็คือ ข้อมูลจริง ๆ ที่ได้จากการศึกษาเนี่ยมันฟ้องแบบนั้นหรือเปล่า แล้วคำตอบก็คือไม่ใช่เลยครับ น่าสนใจมากงานวิจัยนี้พบว่าไอ้เรื่องต้นทุนกับความซับซ้อนเนี่ยไม่ใช่ปัจจัยสำคัญทางสถิติเลยด้วยซ้ำอาจจะเพราะว่าเดี๋ยวนี้โซลูชัน AI มันมีราคาที่เข้าถึงง่ายขึ้น แล้วก็ใช้งานไม่ยากเหมือนแต่ก่อนแล้ว แต่ตัวที่สำคัญจริง ๆ กลับกลายเป็น สอง ตัวนี้ครับ ความได้เปรียบเชิงเปรียบเทียบ และความเข้ากันได้
สองคำนี้แปลง่าย ๆ เลยครับ ข้อแรก ความได้เปรียบเชิงเปรียบเทียบ ก็คือธุรกิจต้องเห็นก่อนว่าใช้ AI แล้วมันดีกว่าของเดิมชัดเจนแค่ไหน วัดผลได้หรือเปล่า ส่วนข้อ สอง ความเข้ากันได้ ก็คือมันเอาไปเสียบกับระบบเก่าๆ หรือวัฒนธรรมองค์กรที่เรามีอยู่ได้เลยไหม ถ้า สอง ข้อนี้ผ่านฉลุย โอกาสที่จะยอมรับ AI ก็สูงขึ้นเยอะเลยครับ โอเค งั้นถ้าเรื่องเทคโนโลยีไม่ใช่ปัญหาหลักแล้ว อะไรล่ะที่เป็นตัวตัดสิน คราวนี้เราลองหันกลับมามองข้างในองค์กรกันบ้างครับ ใช่แล้วครับ เรากำลังจะพูดถึงเรื่องของคน ในงานวิจัยมีประโยคหนึ่งที่ผมว่าคมมากเลยครับ เขาบอกประมาณว่า ไม่ว่าเทคโนโลยีจะล้ำแค่ไหน สุดท้ายกุญแจสำคัญก็อยู่ที่คนที่จะเอามันไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ คือถ้าคนใช้ไม่เป็นหรือไม่พร้อม มันก็จบครับ แล้วข้อมูลมันก็ชี้ไปทางนั้นจริง ๆ ครับ ปัจจัยที่สำคัญที่สุดในฝั่งองค์กรก็คือ ทุนมนุษย์ที่ยั่งยืน หรือพูดบ้านๆก็คือ มีทีมงานที่มีทักษะ มีความรู้ และพร้อมที่จะเรียนรู้เพื่อใช้ AI หรือเปล่า แต่ที่น่าเซอร์ไพรส์กว่านั้นอีกก็คือ ผลวิจัยชี้ว่าการสนับสนุนจากผู้บริหารระดับสูง กลับไม่ได้มีนัยสำคัญทางสถิติ อันนี้อาจจะแปลได้ว่า การมีทีมหน้างานที่พร้อมลุยจริง ๆสำคัญกว่านโยบายจากเบื้องบนซะอีก เราดูเรื่องเทคโนโลยีไปแล้วดูเรื่องคนในองค์กรไปแล้ว คราวนี้มาดูปัจจัยสุดท้ายกันครับ นั่นก็คือแรงผลักดันจากข้างนอก หรือสภาพแวดล้อมนั่นเองครับ จากงานวิจัยเขาเจอ สอง แรงผลักสำคัญเลยครับ อย่างแรกเลยคือตลาดกับลูกค้านี่แหละครับ ที่กดดัน ทุกคนอยากได้สินค้าและบริการที่ใหม่ๆ ดีๆ ล้ำๆขึ้นเรื่อยๆ และอย่างที่ สอง ก็คือการสนับสนุนจากภาครัฐครับ ที่ออกนโยบายหรือมาตรการจูงใจต่างๆ มาช่วยผลักดัน ซึ่งในเคสนี้มันก็ไปสอดคล้องกับแผนใหญ่ของประเทศเขาอย่าง Saudi Vision สองพันสามสิบ พอดิบพอดี เอาละหลังจากดูปัจจัยมาทั้งหมด มาถึงคำถามที่สำคัญที่สุด แล้วมันคุ้มไหม ลงทุนลงแรงไปทั้งหมดเนี่ย ผลลัพธ์ที่ได้มันเป็นยังไงกันแน่ คำตอบคือ คุ้มครับ คุ้มค่ามาก ข้อมูลชี้ชัดเลยว่าการนำ AI มาใช้เนี่ย มันช่วยให้ทั้งการทำงานภายในดีขึ้น คือลื่นไหลขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น และมันก็ส่งผลไปถึงตัวเลขทางการเงินด้วย คือกำไรดีขึ้นนั่นเองครับ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ยังมีอีกประเด็นที่น่าสนใจมากคือ เขาพบว่าขนาดของบริษัทก็มีผลด้วย โดยเฉพาะในบริษัทขนาดกลาง พอใช้ AI แล้ว ผลดีทางเศรษฐกิจมันแข็งแกร่งกว่า หรือชัดเจนกว่าบริษัทขนาดเล็กซะอีก ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าบริษัทขนาดกลางมีความพร้อมด้านทรัพยากรมากกว่า ที่จะรีดศักยภาพของ AI ออกมาได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยกว่านั่นเองครับ งั้นถ้าจะให้สรุปหัวใจของเรื่องนี้เลยก็คือ ความสำเร็จของการใช้ AI เนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเทคโนโลยีล้ำแค่ไหน แต่มันคือการประสานกันของ สาม อย่างครับ คือคนที่ใช่ สภาพแวดล้อมที่เอื้อ และข้อได้เปรียบที่ตัวเทคโนโลยีมอบให้เราแบบชัดๆ จับต้องได้ สุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งคำถามให้ลองกลับไปคิดกันเล่นๆนะครับว่า ถ้ามองในอุตสาหกรรมของเราเอง คิดว่าจุดอ่อนที่สุดมันอยู่ที่ตรงไหน ที่ตัวเทคโนโลยีเอง ที่องค์กรของเรา หรือที่สภาพแวดล้อมภายนอก เพราะการหาคำตอบนี้ให้เจอเนี่ยแหละครับ อาจจะเป็นกุญแจดอกแรกเลย ที่จะช่วยปลดล็อกพลังของ AI ให้กับทุกคนได้จริง ๆ ครับ